เอานะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรีวิวเกม Social Empire นะครับ วันนี้เรามากับฉากใหม่นะ ฉากนี้นี่เองนะครับ Mythical Isle นะครับ เริ่มเลยดีกว่า ก็เป็นด่านที่เราจะต้องเผชิญกับเผ่า Atlantis นะครับ เล่นแบบสามดาวกันไปเลย ด่านนี้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับผม ถ้าเราไม่มีตัวกามิกาเซ่มานะครับ เพราะว่า กำแพงของด่านนี้นะครับ เราไม่สามารถใช้ unit ปกติทำลายได้นะครับ แต่ว่าเราสามารถใช้กามิกาเซ่ระเบิดได้ เรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราไม่มีกามิกาเซ่เราจะต้องเผชิญกับอะไรบ้างนะครับ นี่ครับเราต้องเดินมาตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ทำลายประตูทำลายป้อมนะทำลายเนี่ยครับ Cap Knight เนี่ยครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ กว่าจะมาถึง Town Hall นะครับ นานมากนะครับ แต่ถ้าเรามีกามิกาเซ่นะครับ เราใช้แค่ สี่ตัวก็ได้แล้วนะครับแต่เรา กันเหนียวนิดนึงนะครับไปกันห้าตัวแล้วกัน ตรงนี้นะครับ เราจะใช้กามิกาเซ่เปิดทาง ขึ้นไปทำลาย Town Hall มันนะครับ เป็นทางลัดนะครับ พอเปิดทางได้แล้วก็ เอากามิกาเซ่ทั้งหมดลุยได้เลยนะ นี่ครับฝากชีวิตไว้ที่กามิกาเซ่นะ bomb Town Hall มันซะ แค่นี้นะครับผมก็จะเป็นอันจบนะครับ quest ระดับสามดาวนะครับจบด้วยความรวดเร็ว คลิปหน้าเราจะมาต่อกันในฉากไหนก็ติดตามชมกันนะครับผม